สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ วันนี้นะครับ อากาศดีๆฝนตกนะ พามาดูนะครับ จะรีวิวนะ ตั้งแต่โฉมหน้านะครับ หน้ายักษ์หน้าแชมป์ไปจนถึงนะครับ หน้าปัจจุบันนะ Fortuner นะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ มีตอนนี้มีประมาณ หกคันนะครับหกคันนะ หน้าพาโดนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ อย่างเล่นอย่างเช่นตรงนี้ที่เห็นตรงหน้าเลยคือหน้าแชมป์นะครับ หน้าแชมป์คันนี้นะครับ สีดำนะ สภาพนวลๆแบบนี้นะครับ แม็กแต่งทรงล้อเรียบร้อยนะครับ แม็กทองล้อโตขอบใหญ่ขอบ ยี่สิบ นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะ หกแสนกว่าบาท รถจำได้ว่าปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ คันนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวแบบเต็มไปให้แล้วนะครับ หน้าแชมป์ไฟหน้า multi นะครับ ดิวเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบเลย ตัวนี้นะครับ ยังโสดยังว่างเช่นกันนะครับ สีดำหล่อๆดุๆนะครับ ให้ดูนะ ตัวนี้จมูกของเขาจะมีตัวช่องระบายอากาศนะครับ ช่องรับลมนะ ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ภายในนะครับก็นะครับแอร์แบ็กมีให้กระจกไฟฟ้านะ ราคาตามสคบเลยนะครับ จาก หกแสนเก้าหมื่น เหลือ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะ คันนี้รถปลายปีนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ เบาะแถวสองหนาๆนุ่มๆนะครับ เบาะแถวสองหนาๆนุ่มแบบนี้นะครับ Fortuner นะ ก็นะครับ ข้างในอ่ะผมจะบอกว่าโฉมหน้าโฉมโฉมตานะครับ ของ Fortuner เนี่ย ข้างในมีปรับเปลี่ยนแค่เรื่องออปชันนะครับ แล้วเรื่องบอดี้อ่ะโครงสร้างเขาเหมือนเดิมนะแต่จะมีเขาเปลี่ยนโฉมเฉยๆนะครับ โฉมภายนอกภายในลูกเล่นพวกฟงพวกไฟบอดี้นะครับ อ่านี้ตัว B นะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ให้ดูก่อนรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะ Fortuner ก็ยังคงความเดิมนะครับ เป็นเบาะพับได้แบบ หกสิบสี่สิบ พับตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ พับขึ้นแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ เดิมๆใสๆไม่ร้าวไม่แตกนะครับ โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ คันนี้ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วตัว ที อาร์ ดี นะครับ แต่ตัว ตัว ที อาร์ ดี เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นเดิมโรงงานคือขับสี่เดิมโรงงานแบบ full time นะครับ แล้วก็มีพวกเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สอง จุดนะ ที อาร์ ดี จะเป็นชุดแต่งพวกสเกิร์ตรอบข้างแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีพวกสเกิร์ตอย่างนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็หูจับเป็นโครเมียมนะครับ หูจับโครเมียมนะครับ เบาะแถวสองก็เป็นสีเบจนะครับ ภายในตรงนี้เป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจนะ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ตัวนี้หน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์นะ หน้ายักษ์นะแต่ไม่ใช่น่ารักนะครับ หน้ายักษ์หน้ายักษ์อ่าหกเจ็ดสองเก้านะครับคันนี้แม็กก็เป็นสีเทาดำนะครับแม็กสวยนะ แม็กเป็นสีเทาดำนะครับ แม็กสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับ ยางใหม่ๆดอกเต็มๆนะครับ รถทุกคันนะครับของเราคัดคุณภาพตรวจมาตรฐานมาแล้วนะครับจากบริษัทนอกนะครับที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับก็คือผ่านซื้อได้นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมสามผ่านเลยนะครับคันนี้ห้าสี่เก้านะ รถปีสิบเอ็ดนะครับอ่ะรถปีสิบเอ็ดนะครับ cruise control ต่างมีให้ครบนะครับจอมีกล้องมีนะครับแอร์ออโต้คันนี้ขับสี่ได้นะครับขับสองได้ด้วยนะใครสนใจนะครับ Fortuner ขับสี่ขับสองเอาไปสายลุยหาเข้าป่าคันนี้บอกเลยว่าสวยตอบโจทย์นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับก็มีให้ตัวนี้จะแต่งจะต่างหน่อยเพราะว่า ต่างจากตัวของตัวคันนู้นก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นปลีกแบบนี้นะครับไปชุดแต่งของ ที อาร์ ดี นะ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับ เบาะแถวสองนะครับ ก็จะเป็นนะครับพับได้หกสิบ สี่สิบแบบนี้เลยนะครับ พับได้หกสิบ สี่สิบนะครับโครงสร้างรถบอกเลยว่าเดิมอยู่แล้วทุกคันนะครับผมเช็คนะครับบอกเลยละเอียดทุกคันนะครับ พาลูกค้าเช็คละเอียดทุกคันนะครับแถมได้ความรู้ด้วยนะครับแถมได้ความรู้ด้วยนะครับอ่าต่อไปนะครับมานี่นี่นี่ตัวนี้เลยสีดำเหมือนกันหล่อๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ขับสี่ full time นะครับ ใต้ท้องสภาพเดิมๆนะครับใต้ท้องสภาพเดิมนะครับอ่า ระบบนะครับรถคันนี้ระบบนะบอกเลยว่าออปชั่นก็ให้มาเยอะนะ ตัวนี้นะครับสีดำนะจะมีสองคันนะครับ คันนี้สีดำหล่อๆเหมือนกันแล้วก็จะเป็นคันนี้แต่คันนี้เป็นทรงลงล้อมาเรียบร้อยแต่งแม็กเรียบร้อยนะครับ หน้าเป็นหน้าเดียวกันนะครับหน้าเดียวกันนะหน้าแชมป์เหมือนกันนะครับจมูกต่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ต่างกันเรื่องเลขไมล์นะครับเลขไมล์ต่างกันนะครับสีนะครับเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมโครงสร้างเดิมนะคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์แสนแปดนะครับให้ดูภายในนิดนึงนะครับ คันนี้ก็ขับสี่นะครับขับสี่นะครับ อ่าขับสี่พวงมาลัยนะครับออปชั่นก็มีให้ครบ cruise control มีให้นะครับ ปรับเสียงเสียงได้ภายในก็เป็นสีเบจแล้วก็ตัดสีสีเทาแล้วก็เป็นลายแก้ววูดนะครับตกแต่งแบบนี้เลยโครงสร้างรถสภาพเดิมอยู่แล้วนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมนะครับเดิมเดิม น็อตเดิมนะครับ แล้วก็มาจะมีที่ไม่ต่อไปจะเป็นพวกของตัวแบบอ่า ที อาร์ ดี นะครับเป็นหน้า Fortuner แบบหน้าใหม่แล้วตั้งแต่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปนะครับนี่จะเป็นนี้แล้วราคาก็จะล้านกว่าแล้ว ป้ายแดงก็ล้านหกล้านเจ็ดนะครับ วันนี้เหลือแล้วแค่ล้านที่เรามาขายวันมือสองสภาพแบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับผมบอกก่อนนะ ล้านนิดๆนะครับล้านเจ็ดหมื่นนะครับตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี นะ ที อาร์ ดี กระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแบบ bi-beam ด้วยนะครับ กระจกพับได้ไฟฟ้าข้างบนจะเป็น wrap สีดำนะครับ ครึ่งบนนะครับตัวนี้นะจะเป็นสีดำนะครับสีดำหมดเลยแล้วท่อนล่างจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับแม็ก ที อาร์ ดี จะไม่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะก็สวยๆเลยนะครับสภาพนี้นะ ราคาผมบอกก่อนนะครับ ปีสิบเก้านะหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันนะครับภายในเป็นสีแดงตัดสีดำนะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวนะครับ Paddle Shift Gear มีให้นะครับ Cruise Control มีให้ Airbag รอบคันนะครับจอเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วยนะเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีอ่า Auto Start Stop โหมด Eco โหมด Power มีให้เลือกนะครับภายในสวยๆแบบนี้นะครับกลางค่ำกลางคืนมองเลยนะครับรถคันนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับกว้างๆนะครับเบาะนุ่มๆหนาๆเป็นเบาะหนังนะครับเครื่องเสียงรอบคันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหัวนงหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีขายนะครับดูได้เลยครับนี่เดิมๆนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกก็คือคันนี้นะครับ คันนี้ก็ยังโสดยังว่างนะครับ ยังโสดยังว่างนะครับก็มีนะครับ คันนี้โฉมหน้าเนี่ยตรงกระจังหน้าของเขาจะไม่ใช่ดำด้านนะครับจึงจะเป็นดำเงานะครับตัดกับโครเมียมนะครับสภาพเดิมเช่นกันนะครับคันนี้ ราคานะ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ที่ต่างก็คือนะครับไมล์เก้าหมื่นโลนะรถปีเดียวกันนะครับดีเซลเหมือนกันนะ ตัวเดียวกันนะครับนี่ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนคันนี้หนึ่งล้านสาม สามหมื่นเก้าพันนะครับ งวดผ่อนถามว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับผ่อนงวดประมาณสองหมื่นนะครับสองหมื่นต่อเดือนนะครับอันนี้คือกรณีถ้าฟรีดาวน์เพราะรถปีสิบเก้าคันนี้ไม่หลักหมื่นนะ คันนู้นไม่ประมาณแสนสองนะครับไม่ห่างกันสามหมื่นโลนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของหน้าเดิมๆนะครับหน้าเดิมๆตัวนี้นะครับราคาถ้าจำไม่ผิดไม่ถึงล้านนะครับไม่ถึงล้านนะสีดำนะครับหล่อๆเลย นะครับ ทะเบียนห้าแปด ห้าสามแปดหนึ่งนะสนใจคันไหนนะครับทักไลน์ดีทงบอกเป้ได้เลยนะแต่ดูรถลอง test ได้ลองขับได้ไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับถูกใจค่อยจองนะครับคันนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวรถปีสิบเก้าเหมือนกันนะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดนึงนะ โฉมหน้าโฉมตานะครับบอกเลยว่าเหมือนกันจริงจริงๆดูแล้วไม่แทบไม่ต่างกันจะต่างกันพวกจะจ่า ชุดแต่งนะครับชุดแต่งพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์ต่างๆครับรอบคันนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกอ่าที่ต่างนะ อ่ามาดูนะครับภายในคันนี้นะครับถ้า ที อาร์ ดี ครับจะได้เป็นพวกโทนสีดำนะดำแดงแบบนี้นะครับจะเป็นดำแดงนะครับ ที อาร์ ดี นะ แต่ถ้าเป็น Fortuner หน้าธรรมดานะครับภายในจะเป็นสีส้มนะ ภายในเป็นเบาะสีส้มๆน้ำตาลนี้เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะเป็นไฟฟ้านะครับปรับได้นะครับหกทิศทางนะครับแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้ อ่า แล้วก็ไฟเนี่ยไฟตรงนี้ปกติถ้ารุ่นเก่าๆจะเป็นดาวไลท์แต่อันนี้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามีขับอยู่คันหนึ่งนะแต่ว่า จะได้ปีเก่ากว่านี้นะครับปีเก่ากว่านี้นะ เป็นตัว Fortuner ตัวเดียวกันเนี่ยแต่ว่าปีเก่ากว่านะครับก็ขับดีนะขับนุ่มขับอัตราอัตราเร่งเนี้ยมันสบายแล้วแอร์มันเย็นแบบรถห้องโดยสารมันกว้างครับรถด้วยความที่มันเป็นเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะ เวลาขับพาครอบครัวไปนู่นไปนี่ครับมันสบายกว่า เบาะก็เนี่ยแถวสองก็เป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับพับได้หกสิบสี่สิบ power outlet ก็เขาก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ power power outlet มีให้ครบนะครับ อ่า Fortuner นะครับ ท้ายก็มีแต่งปงแต่งปีกมานิดหน่อย อ่า เพิ่มมานะครับ สีดำในตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะ คันนี้จะขับสองนะครับรถธรรมดา แต่ถ้า ที อาร์ ดี มันจะขับสี่นะครับเนี่ยจะเขียนว่า Sigma โฟร์ แบบนี้คือขับสี่ล้อนะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งจะเป็นหน้าพาโดนะครับ นี่ อันนี้เลยนะครับ หน้าพาโดสีขาวมุกนะครับ ก็สวยเลยนะครับ กระจังหน้าคล้ายๆ แบบเหมือนมีวูล์ฟเวอรีนนะครับสองสองสองก็มีกรงเล็บอะมาข่วนอยู่ข้างหน้านะครับ ก็สวยนะครับ สภาพนี้เราแบบว่าเราหล่อดุๆสีขาวนะครับ แต่คันนี้ค่าตัวเขาจะถูกกว่าหน่อยครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ นี่โฉมหน้าโฉมตาแบบนี้ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่คันนี้บอกก่อนเนาะไมล์มันน้อยมากนะครับ ไมล์มันห้าหมื่นโลเองนะครับ ไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ อ่า ให้ดูรายละเอียดรอบๆก่อน เดี๋ยวพาดูข้างในนะ พาดูข้างในนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้านะ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี คู่กระจกมาแล้วนะครับ ข้างในนะครับก็แอร์ออโต้นะ แอร์ออโต้เบาะนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ คอนโซลจะตกแต่งด้วยลายไกวูสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อ่า มีให้ครบหมดเลยนะครับ auto off มีให้เช่นกันนะครับ เบาะนะครับ Fortuner จะได้มาปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งและห้องโดยสารนะ คน อ่า คนขับกับคนนั่งนะ ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ แต่บางรุ่นเท่านั้นที่จะได้แบบเบาะ อ่า จะได้เป็นเบาะปรับคู่หน้าแค่คนขับนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ภายในนะ นี่ครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีสีน้ำตาลสีส้มนะ แล้วเบาะไม่ใช่ว่ามันพังนะครับ นี่มันยก มันพับได้หกสิบสี่สิบนะครับ อ่า นี่ครับ มันพับได้หกสิบสี่สิบนะครับ พับเรียบ พับนอน พับนั่งได้หมดเลยนะครับ มีคนเฒ่าคนแก่นะครับ รถคันนี้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ อยากได้นะครับ ทักมาโทรมาหาเป้นะครับ ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีสีเทานะ สีเทาดำนี่แบบนี้นะครับ ก็สวยๆสภาพเดิมนะครับ ชอบเดิมๆหล่อๆเอาไปใช้นะครับ นี่แหละครับ ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ภายในก็เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ มีจอเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงเป็นของบางทีก็เป็น เจ บี แอล Pioneer นะครับ เดิมๆเสียงคือดีอยู่แล้วนะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงรอบคัน ออปชั่นครบๆนะครับ Fortuner นะครับ ใครชอบคันไหนนะ ทักมาโทรมาบอกเป้ได้เลยนะครับ ทักมาโทรมาบอกเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Fortuner นะ คัดมาตั้งแต่หน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ มีมาเลยนะครับเนี่ย หน้าพาโดนะครับ ตัว ที อาร์ ดี มีให้ครบเลยนะครับ เก้าแสนกว่าบาท ล้านหนึ่ง ห้าแสนกว่าบาท เจ็ดแสนกว่าบาท มีครบหมดเลย อยากได้แบบไหนนะครับ ทักมาโทรมาบอกเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ โปรดีๆ โปรเด็ดเป้มีให้นะครับ ในลิงก์ในไลน์นี้ใครดูคลิปนี้นะบอกเลยว่าดูไลน์นี้มานะครับ เดี๋ยวผมมีของแถมให้ด้วยนะ วันมารับรถนะครับ สนใจอยากดูรถ อยากได้รถทักมา อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับ เอฟ ซี ท่านนะครับผม สวัสดีครับ